สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนบูรณาการวิชาคณิตศาสตร์นั่นเอง เรื่องทบทวนจำนวนเครื่องหมายเท่ากับและไม่เท่ากับนั่นเอง เด็กๆเก่งมากและเด็กๆทบทวนมาตั้งแต่เครื่องหมายไม่เท่ากับใช่ไหมคะ ก็คือการนำจำนวนสองข้างมาเปรียบเทียบกันนะคะ ถ้าจำนวนเท่ากันเด็กๆจะใช้เครื่องหมายเท่ากับนั่นเอง แต่ถ้าจำนวนไม่เท่ากัน เด็กๆจะใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเอง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทบทวนกันเลย
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Now we know one to twenty. Next time, won't you count with me?
เร็วขึ้นอีกหน่อยสิ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Now we know one to twenty. Next time, won't you count with me?
เด็กๆฟังเพลงสนุกๆกันไปแล้วนะคะ เรามาทบทวนการเปรียบเทียบจำนวนนับกันนะคะ เครื่องหมายเท่ากับ คือ การเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีค่าเท่ากัน เครื่องหมายไม่เท่ากับ คือ การเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีค่าไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ เด็กๆไปดูข้อแรกกันเลยนะคะ แอปเปิลมีทั้งหมดกี่ผลคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมดสองผล แทนค่าด้วยเลข สอง นั่นเองค่ะ มังคุดมีทั้งหมดกี่ผลคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมดสองผล แทนค่าด้วยเลข สอง นั่นเองค่ะ แอปเปิลสองผล มังคุดสองผล เด็กๆจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ส้มมีทั้งหมดกี่ผลคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมดสี่ผล แทนค่าด้วยเลขอะไรคะ แทนค่าด้วยเลขสี่ สตรอเบอรี่มีทั้งหมดกี่ผลคะ มีทั้งหมดห้าผล แทนค่าด้วยเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ แทนค่าด้วยเลขห้า ส้มสี่ผล สตรอเบอรี่ห้าผล เด็กๆจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ แอปเปิลมีทั้งหมดกี่ผลคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมดสองผล แทนค่าด้วยเลข สอง นั่นเองค่ะ ส้มมีทั้งหมดกี่ผลคะ มีทั้งหมดสามผล แทนค่าด้วยเลข สาม นั่นเองค่ะ แอปเปิลสองผล ส้มสามผล เด็กๆจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ เชอรี่มีทั้งหมดกี่ผลคะ มีทั้งหมดหกผล แทนค่าด้วยเลขอะไรคะ แทนค่าด้วยเลขหก มังคุดมีทั้งหมดกี่ผลคะ มีทั้งหมดสี่ผล แทนค่าด้วยเลขสี่ เชอรี่หกผล มังคุดสี่ผล เด็กๆจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ สตรอเบอรี่มีทั้งหมดกี่ผลคะ มีทั้งหมดสามผล แทนค่าด้วยเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ แทนค่าด้วยเลขสาม ส้มมีทั้งหมดกี่ผลคะ ใช่ค่ะ มีทั้งหมดสามผล แทนค่าด้วยเลขสาม สตรอเบอรี่สามผล ส้มสามผล เด็กๆจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น แตงโมสามชิ้น และกล้วยสามผล เด็กๆจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ เต่าหนึ่งตัว ปลาสองตัว เด็กๆจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองค่ะ เด็กๆไปเล่นเกมลับสมองกันเลยค่ะ ไปกันข้อแรกเลยค่ะเด็กๆ สิงโตมีทั้งหมด สองตัว เสือมีกี่ตัวคะ ใช่ค่ะ เสือมีทั้งหมดสองตัว สิงโตสองตัว เสือสองตัว เด็กๆจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ แอปเปิลมีทั้งหมดกี่ผลคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ แอปเปิลมีสี่ผล ส้มมีทั้งหมดกี่ผลคะ ใช่แล้วค่ะ มีส้มสามผล แอปเปิลสี่ผล ส้มสามผล เด็กๆจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ เสือมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ใช่ค่ะ เสือมีทั้งหมดสองตัว แมลงเต่าทองมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ใช่แล้วค่ะ แมลงเต่าทองมีทั้งหมดสองตัว เสือสองตัว แมลงเต่าทองสองตัว เด็กๆจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ แมวมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ใช่ค่ะ แมวมีทั้งหมดห้าตัว สิงโตมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมดสี่ตัว แมวห้าตัว สิงโตสี่ตัว เด็กๆจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ช้างมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ใช่ค่ะ มีทั้งหมดสี่ตัว นกฮูกมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ใช่แล้วค่ะ นกฮูกมีทั้งหมดสี่ตัว ช้างสี่ตัว นกฮูกสี่ตัว เด็กๆจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ไก่มีทั้งหมดกี่ตัวคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมดแปดตัว เต่ามีทั้งหมดกี่ตัวคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมดหกตัว ไก่แปดตัว เต่าหกตัว เด็กๆจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ แมลงเต่าทองกี่ตัวคะ ใช่แล้วค่ะ แมลงเต่าทองสามตัว ดอกไม้มีทั้งหมดกี่ดอกคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมดสามดอก แมลงเต่าทองสามตัว ดอกไม้สามดอก เด็กๆจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ สตรอเบอรี่มีทั้งหมดกี่ผลคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดผล มังคุดมีทั้งหมดกี่ผลคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมดห้าผล สตรอเบอรี่ เจ็ดผล มังคุด ห้าผล เด็กๆจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ เชอรี่มีทั้งหมดกี่ผลคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมดสิบผล ส้มมีทั้งหมดกี่ผลคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมดแปดผล เชอรี่สิบผล ส้มแปดผล เด็กๆจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆ
กันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ พอจะเข้าใจหรือเปล่า บางคนฝึกในสมุดเพิ่มเติมอีกให้ผู้ปกครองเขียนโจทย์ให้นะคะ เอาจำนวนง่ายๆ แล้วฝึกในสมุดอีกก็ได้นะคะ เด็กๆจะได้เก่งๆ เอาล่ะ เด็กๆเปิดไปใบงานที่ สิบสอง นะคะ แล้วเขียนจำนวน ศูนย์ถึงเก้า เหมือนเดิมใช่ไหมคะ เสร็จแล้วฝึกทำแบบฝึกนะคะ การใช้เครื่องหมายเท่ากับและไม่เท่ากับได้เลย